ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็จะมาทำการนะครับผมสอนนะครับผมหรือว่าแนะนำนะ ท่าหากินนะครับผม skill move หากินใน FIFA 23 นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่า FIFA 23 เนี่ยเปลี่ยนไปจาก FIFA 22 พอสมควรครับในเรื่องรูปแบบการเข้าทำนะครับเพราะว่า FIFA 22 หรือ 21 เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการรัว skill ใส่กันครับผมดูได้จากในแบบเกมแข่งหรือว่ารายการแข่งเนี่ยนักเตะทุกคนแทบจะต้อง skill move 5 หมด และเป็นการใช้ skill อัดหน้ากันครับผมเล่นกับ skill เล่นกับจังหวะครับแต่ว่า FIFA 23 เนี่ยแตกต่างออกไปครับ skill move ถูกลดประสิทธิภาพพอสมควรครับเนื่องจากการ dribbling ด้วยอนาล็อกซ้ายเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบไปครับหนืดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นการทำมุมเพื่อกด skill มันยากขึ้นเยอะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนก่อนเลยว่า skill move ภาคเนี้ยลดความน่ากลัวลงไปพอสมควรครับผมแต่ก็ยังพอมี skill ที่มีประโยชน์อยู่อาจจะเหลือไม่เยอะครับซึ่งผมรวบรวมมาให้ในคลิปนี้แล้วครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปดูกันว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผมจะสอนวิธีการเข้ามาฝึกหน้านี้ก่อนนะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตออกแป๊บนึงนะครับผมการเข้ามาฝึกหน้านี้ก็ง่ายมากเลยเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับอันนี้คือหน้าเมนูหลักนะกดเข้ามาที่ Play Mode ครับผมแล้วก็ไปที่ Quick Play Mode ครับตรงนี้ครับแล้วก็นี่ครับ Practice Arena ครับผมกดเข้ามาได้เลยครับจะเป็นการ ซ้อมแบบฟรีสไตล์เลยครับตรงนี้ครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ skill เบื้องต้นที่หลายๆคนอาจจะรู้ก่อนแล้วแล้วกันแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะก็ถือว่าเบื้องต้นแล้วกันสำหรับมือใหม่จริงๆครับผมท่าแรกก็คือ ball roll ครับนี่ครับเป็นการกลิ้งบอลซึ่งท่านี้ก็ทำง่ายมากๆครับกดง่ายมากๆเพียงแค่ปัดอนาล็อกขวาไปในทิศทางด้านขวาหรือซ้ายของลำตัวค้างไว้ระยะหนึ่งครับนิดเดียวประมาณเสี้ยววินาทีมันก็จะกลิ้งบอลให้ท่านี้กดง่ายมากครับคงไม่ต้องขึ้นรูปจอยสอนนะโอเคแล้วก็ท่าต่อไปครับ fake shot ครับก็คือปุ่มยิงแล้วก็ปุ่มส่งพร้อมกันนี่แหละ fake shot นี่ครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วสั้นๆแล้วกันแล้วก็ท่าที่3ครับอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเช่นเดียวกันก็คือ step over ครับผมคือการสับขาหลอกนั่นแหละครับสับขาหลอกอันนี้ก็นี่อย่างนี้ครับปึ๊บนี่อย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้ครับผมกดยังไงสับขาหลอกก็คือกด ครึ่งวงกลมจากด้านหน้าของเราครับเช่นเอ็มบัปเป้หันไปทาง 12 นาฬิกาครับผมเราก็กดจาก 12 นาฬิกาไปที่ 3 ครับผม นี่ 12 แล้วก็ไป 3 มันจะเป็นการสับแล้วก็ค่อยเลือกทิศทางครับอย่างนี้ อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วยิ่งถ้าเป็นคนเล่นฟีฟ่าน่าจะกดกันเป็นอยู่แล้วครับเดี๋ยวไป skill move ที่มัน advance ขึ้นกว่านี้เลยครับ ท่าแรกครับผมที่ผมจะสอนนะที่ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับผมก็คือท่าต๊อกไข่ครับผมหรือ heel to heel นั่นเองครับก็เป็นการดันอนาล็อกไปด้านหน้าของตัวละครและด้านหลังของตัวละครครับกึกกึกครับผมนะอันนี้เอ็มบัปเป้หันหน้าไปที่ 12 นาฬิกานะครับผมง่ายๆเลยครับเราก็ดันอนาล็อกขวาขึ้นไปที่ 12 แล้วก็ปัดลงมาที่ 6 ครับแค่นั้นเองครับผมนี่ครับผมนี่ถ้าเราหันหน้าไปที่ 3 นาฬิกาก็เป็น 3 กับ 9 ครับนี่ ง่ายมากครับหันหน้าไปทางไหนเป็นก็กดอนาล็อกขวาไปที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแค่นั้นเองครับท่านี้เอาไว้ใช้เปลี่ยนจังหวะเวลาเราจ็อกกี้มาอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้จ็อกตามใช่ไหมเราปุ๊บเปลี่ยนจังหวะไปได้เลยครับท่านี้ครับก็ง่ายๆครับผมสำหรับท่าแรกครับ ท่าที่2ครับใกล้เคียงกับท่าเมื่อตะกี้ครับผมก็คือ heel to ball roll ครับผมเป็น heel to ball roll นะก็คือจะเป็นการกดอนาล็อกขวานั่นแหละไปหน้ากับด้านหลังเหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยแต่แค่เราเพิ่มปุ่ม L1 เข้ามาครับผมกด L1 เข้าไปด้วยครับกด L1 ไว้แล้วหน้าหลังนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นการกลิ้งบอลคือ heel to heel เนี่ยเราใช้ในแบบที่ไปทางทิศทางตรงเห็นไหมมันจะไปทางตรงครับมันจะไม่มีการเบี่ยงตัวแต่ถ้า heel to ball roll เนี่ยจะเป็นการเบี่ยงตัวเล็กน้อยครับกด L1 นี่เห็นไหมมันจะเป็นการเบี่ยงตัวเล็กน้อยเอาไว้ใช้สำหรับหลบคู่ต่อสู้ที่ยืนดักเราครับผม นี่ประมาณนี้กดไม่ยากครับก็คือกดเหมือน heel to heel เลยแค่เพิ่ม L1 เข้าไปแค่นั้นเองครับผม ถัดมาท่าที่3ครับผมคือ ball roll scoop turn นะก็เป็นการใช้ท่า ball roll ครับที่บอกไปแล้วนะอันนี้ใช้ง่ายมากก็เป็นการกด ball roll combo กับการกดท่า fake shot ครับท่านี้5ดาวเท่านั้นนะ5ดาวเท่านั้นถึงจะใช้ได้ครับผม2ท่าเมื่อกี้4ดาวนะแต่ส่วนท่านี้5ดาวนะครับผมเป็นการ ball roll แล้วก็ fake shot สวนทางกันครับเช่นผมจะ ball roll ไปทางด้านซ้ายมือของเอ็มบัปเป้อย่างนี้นะก็จะกลิ้งอนาล็อกไปทางด้านซ้ายมือของเอ็มบัปเป้ครับแล้วเราก็จะกด fake shot เนี่ยสวนกลับมาอีกทางด้านขวามือของเอ็มบัปเป้ครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับผมนี่ ซ้ายมือของเอ็มบัปเป้ นี่ครับก็เป็นการกลิ้ง ball roll ลูกไปทางหนึ่งและพอเราเห็นแอนิเมชันมันออกปุ๊บเรากด fake shot สวนกลับมาครับมันจะเป็นการเอาไว้หลอกคู่ต่อสู้ว่าเราจะไปซ้ายแต่เราจะสวนกลับมาขวาครับท่านี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งครับผม ต้องกดแบบ combo กันหน่อยนะไม่งั้นมันจะถ้ามีช่องไฟมันจะเป็น ball roll แล้วก็ fake shot ครับ ต้องกด combo กันหน่อยประมาณนี้ครับสำหรับท่านี้ใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะจะขวาไปซ้ายก็ได้หรือว่าจะซ้ายไปขวาก็ได้ครับผมได้ทั้งสองฝั่งเลยครับสำหรับท่านี้ครับผม ท่าที่ 4 ครับ ท่า Elastico ครับ ท่านี้ก็เป็นท่าเทพของโรนัลดินโญ่นะ จะเห็นโรนัลดินโญ่ได้ใช้บ่อยๆครับท่านี้ก็จะเป็นการ <coughs> ขออภัยครับ ก็จะเป็นการหมุนอนาล็อกเป็นครึ่งวงกลมครับผม จากด้านขวามือของตัวละครไปซ้ายมือก็คือจาก 3 นาฬิกาไป 9 นาฬิกานั่นเอง ตอนนี้ผมมองไปที่ 12 นาฬิกานะครับผม ผมก็จะหมุนอนาล็อกเป็นครึ่งวงกลม ลากจากเลข 3 ไป 4 5 6 7 8 แล้วก็ไปจบที่ 9 ครับผม มันจะเป็นท่านี้ครับผม นี่ครับนี่ Elastico ของโรนัลดินโญ่ถ้าเรานี่อย่างผมหันหน้าไปทางทิศใต้เลข 6 นี่ใช่ไหมผมก็ต้องหมุนจาก9ไป3ครับผม 9 10 11 12 1 2 3 นาฬิกาปุ๊บนี่ครับผม3ไป3ไป9ปุ๊บนี่ครับผมนี่มันจะเป็นท่านี้ครับเอาไว้ใช้โยกหลอกคู่ต่อสู้ครับท่านี้ครับกดไม่ยากครับแต่จำเป็นต้องมี skill move 5 เท่านั้นครับผม skill move 4 ใช้ไม่ได้นะท่านี้ครับผมหรือว่าเราจะทำกลับด้านกันก็ได้ครับเราจะทำกลับด้านก็ได้ถ้า9ไป3มันก็จะเป็น reverse elastico ครับ ถ้า9ไป3ก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่ ใช้ลูกหลอกคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันครับนี่ครับ อันนี้คือเราหันหน้าไปทางทิศไหนอ่ะให้เรากลิ้งเป็นกลิ้งอนาล็อกขวาเป็นครึ่งวงกลมจากด้านหลังครับผมลองไปใช้กันดูลองหันหน้ามาทางเลข3เราก็ต้องปัดจาก6ไป12นี่ประมาณนี้ไม่ยากครับท่านี้กดไม่ยากแต่ต้องเป็น skill move 5เท่านั้นครับ และมาถึงท่าสุดท้ายครับเป็นท่าที่ง่ายแล้วก็หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าที่โหดที่สุดแล้วครับใน FIFA 23 นะท่าอื่นมันต้องกดต้องออก action ครับแต่ท่านี้จะเป็นท่าที่ค่อนข้างมีจังหวะข้ามแอนิเมชันเยอะครับนั่นคือ Agile Dribbling ครับผมด้วยการกดปุ่มปั่นเพียงแค่นั้นครับผมกดปุ่มปั่นแช่ไว้แล้วเลื่อนอนาล็อกซ้ายตามใจฉันครับผมนี่ครับ คือถือว่าเป็นท่าที่โกงที่สุดแล้วครับเพราะว่าแอนิเมชันมันรวดเร็วแบบดังสายฟ้าแลบแบบนี้ครับผมอาจจะไม่ใช่ท่าที่เอาไว้แบบเดินใส่อย่างนี้นะแบบเดินใส่คู่ต่อสู้ไม่ใช่ครับแต่จะเป็นท่าที่เวลาคู่ต่อสู้เดินใส่เราต่างหากครับผมและเราใช้ท่านี้เพื่อดึงจังหวะหลอกคู่ต่อสู้ครับผมท่านี้ Agile ถ้าเราถอยหลังนี่เห็นไหมมันจะเป็นการแบบกลิ้งลูกบอลไปมาครับผมและท่านี้บอกเลยว่ามันจะหลบการ tackle ของคู่ต่อสู้ได้ดีมากครับผมซึ่งตอนนี้ถ้าใครเล่นนะดิวิชั่นสูงๆจะเจอท่านี้เพียบครับผมเป็นการแบบดึงล้อหลอกคู่ต่อสู้ท่านี้ครับผมซึ่งกดง่ายมากครับกดเพียงแค่ปุ่มปั่นค้างไว้แล้วเลื่อนอนาล็อกซ้ายตามทิศทางตามใจฉันเลยครับผมโกงมากครับท่านี้โกงสุดแล้วครับผมโอเคครับก็สำหรับเรื่องของ skill move เนี่ยผมอาจจะขนมาให้ไม่เยอะนะเพราะว่าที่ใช้งานได้เนี่ยมันมีน้อยจริงๆครับส่วนใหญ่จะเป็นท่าที่เล่นแล้วแบบสวยงามเป็นท่าสวยงามซะมากกว่าครับผมใช้จริงอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นครับผมซึ่งภาคนี้ต้องบอกว่าถูกลดทอนไปเยอะมากเรื่องของ skill move ครับผมจะเป็นเกม เกี่ยวกับการ passing ซะเยอะ เป็นการทำบอลช่องซะเยอะครับ ชิปลูกระยะสั้นๆอะไรเงี้ยเข้าทำพื้นที่สุดท้ายอย่างนี้ซะเยอะครับผม โอเค ยังไงถ้าเป็นประโยชน์นะครับผม ถ้าใครชอบนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับช่องกอราอิอิด้วยนะครับผม ส่วนใครคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็ใครอยากดู stream สด อยากดูเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับผมก็เข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook กอราอิอินะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม และใครที่อยากดู stream แบบสดๆ ไปเจอกันได้ที่ Facebook Page กอราอิอิตั้งแต่2ทุ่มเป็นต้นไปทุกวันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ